มีคนสงสัยนะคะว่าสัญลักษณ์ซัมซุงนะคะบนกล่อง sominvita นะคะเป็นของจริงไหมแอบอ้างหรือเปล่านะคะได้รับการคุ้มครองจากซัมซุงจริงไหมนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเปิดสัญญาให้ดูกันเลยนะคะสัญญานี้นะคะเป็นบริษัทซัมซุงออกให้นะคะซึ่งระบุชัดเจนนะคะว่าสินค้าที่คุ้มครองนะคะ ก็คือ sominvita ไดเปปไทด์คอลลาเจนนะคะซึ่งเป็นความภูมิใจของบริษัท Somin มากๆนะคะเพราะเราเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยด้วยนะคะที่ได้การรับรองนะคะเป็นแบบ worldwide นะคะลูกค้านะคะที่ทาน sominvita ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศใดทั่วโลกนะคะยกเว้นประเทศเดียวนะคะคือประเทศอเมริกานะคะทาน Somin แล้วเกิดผลเสียต่อร่างกายนะคะใดๆก็แล้วแต่นะคะบริษัทซัมซุงนะคะจะดูแลนะคะคุ้มครองทั้งหมดนะคะด้วยวงเงินนะคะที่คุ้มครองนะคะหนึ่งร้อยล้านวอนนะคะหรือตีเป็นเงินไทยสองล้านแปดแสนกว่าบาทนะคะถ้าสินค้าเราไม่ดีจริงไม่ปลอดภัยจริงนะคะไม่ได้เป็นแบรนด์เดียวของประเทศไทยแน่นอนนะคะที่ได้รับการคุ้มครองแบบ worldwide แบบนี้นะคะซึ่งสินค้าส่วนใหญ่ที่ได้รับตาคุ้มครองจากซัมซุงเนี่ยก็คือจะคุ้มครองแค่ในประเทศเกาหลีนะคะแต่ sominvita เนี่ยลูกค้าที่อยู่ประเทศไทยนะคะบริษัทซัมซุงก็คุ้มครองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าทุกคนนะคะที่ทานเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะว่า sominvita เนี่ยได้รับมาตรฐานนะคะความปลอดภัยถ้าไม่ดีจริงนะคะซัมซุงไม่กล้าการันตีแบบนี้แน่นอนค่ะ